ปืน Smith M&P เป็นปืนที่ผมไว้วางใจที่จะใช้เป็นปืนเฝ้าบ้านนะครับ ป้องกันตัวแล้วก็เป็นเพื่อนที่จะเดินทางไปด้วยกันเวลาไปพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารทั้งหลาย ที่ผมถืออยู่นี้เป็น Smith M&P รุ่นใหม่ครับ มีชื่อว่า M2.0 นะครับ เป็นขนาด Compact ด้วยกระบอกนี้นะครับ เป็นปืนที่ลงตัวมากๆที่สุดกระบอกหนึ่งที่ผมเคยยิงมา เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง Smith M&P M2.0 เนี่ยนะครับ เป็นรุ่นปรับปรุงของปืน M&P ซึ่งเป็นปืนที่ดีมากอยู่แล้วนะครับ 2.0 เนี่ยมีการปรับปรุงขึ้นมาหลักๆ 3 จุดครับ จุดที่ 1 ก็คือชัสซีของปืนนะครับ M&P เนี่ยเป็นปืนที่มีชัสซีสเตนเลสฝังอยู่ในโครงโพลิเมอร์ซึ่งทำให้ปืนเนี่ยแข็งแรงมาก 2.0 เนี่ยยื่นชัสซีต่อขึ้นมาข้างหน้านี่ครับจนถึงสุดโครงปืนด้านหน้าเลย เพื่ออะไร เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเรามักจะมีอุปกรณ์ต่อเพิ่มนะครับอาจจะเป็นเลเซอร์ไฟฉายอะไรต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นมาชัสซีสเตนเลสที่ยาวมาถึงปลายโครงปืนเนี่ยทำให้ความแข็งแรงเนี่ยสามารถจะรับอุปกรณ์เหล่านั้นได้ด้วย ส่วนที่ 2 ซึ่งมีผลอย่างมากต่อการยิงนะครับก็คือระบบไกนะครับ ระบบไกของ 2.0 เนี่ยเป็นไกที่ดีขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะครับ ระยะเดินไกสั้นแล้วก็คมนะครับ ยิงแล้วรู้สึกได้เลยว่าแตกต่างมันพอๆกับปืนโพลิเมอร์ทั้งหลายที่ผ่านการแต่งไกที่ดีที่สุดมาแล้ว แต่ว่า M2.0 เนี่ยมา standard กับปืนเลย ส่วนที่ 3 ก็คือสัดส่วนของปืนนะครับ เดิมเนี่ย M&P จะมีโครงปืนด้านล่างเนี่ยจะมีจะงอยออกมานะครับ ตอนนี้เขาก็ตัดเรียบเพื่อให้มันกระทัดรัดขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับจุดนี้ก็คือเป็นชัสซีสเตนเลสของ M&P ที่มีมาแต่เดิมในรุ่นแรกนะครับ ที่จะรับส่วนของลำกล้องปืนนะครับอยู่บนนี้ของ M2.0 เนี่ยชัสซีจะต่อยาวมาถึงสุดโครงปืนที่เห็นเป็นร่อง นี่คือสเตนเลสทั้งชิ้น กระบอกที่มาทดสอบนี้นะครับเป็นตัวลำกล้อง 4 นิ้วนะครับ ซึ่งก็จะมีชื่อว่า M2.0 Compact ผมเชื่อว่ามันเป็นปืนที่ลงตัวที่สุดกระบอกหนึ่งนะครับ ขนาดที่ลงตัวมาก เพราะว่ามันลำกล้องยาวพอสมควร ตัวปืนจับถนัดมือเหมาะที่จะเป็นปืนป้องกันตัวเฝ้าบ้านนะครับและถ้าคุณจะมีปืนกระบอกเดียว มันก็กระทัดรัดพอที่จะพกซ่อนได้ ถ้าเกิดคุณมีเหตุจำเป็น จะต้องเดินทางไกลไปในที่เปลี่ยว ต้องมีปืนติดตัวเป็นเพื่อนป้องกันตัว มันก็ไปได้ เราอาจจะคุ้นเคยกับปืนขนาดนี้อยู่แล้วนะครับหลายๆยี่ห้อก็ทำมากระบอกหนึ่งที่ผมใช้มาเป็น 10 ปีก็คือเจ้านี่ครับ Glock Model 19 นะครับลำกล้อง 4 นิ้วเท่ากัน จะเห็นเลยว่ามันเป็นปืนที่มีมิติเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ M&P Compact M2.0 เนี่ยมา เป็นชุดเลยครับ ครบถ้วนมาก ปืนกระบอกนี้นะครับ มาพร้อมกับ แมกกาซีน 3 อันนะครับ 1 อันถ้าเป็นขนาด 9 มิลลิเมตรเนี่ยก็บรรจุได้ 15 นัดนะครับ จากนั้นก็มีด้ามครับ grip ขนาดต่างๆให้ใช้ถึง 4 แบบนะครับ grip เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญมากนะครับ Smith & Wesson นี่ให้ความสำคัญกับเรื่องของ grip ปืนด้ามปืนมาก เพราะว่ามันจะทำให้เรายิงปืนได้ถนัดหรือไม่ถนัดเนี่ยเริ่มที่ด้ามก่อนเลยนะครับ M2.0 มีด้ามมา 4 แบบนะครับ ตั้งแต่อ้วนนะครับจนกระทั่งบางลงไปจนกระทั่งเรียบ ก็ปืนกระบอกเดียวสามารถจะปรับใช้ตั้งแต่คนมือใหญ่ๆจนกระทั่งผู้หญิงมือเล็กๆได้ การเปลี่ยน grip ด้ามตรงนี้ง่ายมากครับ เพียงแต่จับตรงนี้บิดออก ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือสำหรับ ไขตอก ส่วนต่างๆของปืนไปด้วยนะครับ แล้วก็หยิบ เจ้าท้ายด้ามเนี่ยออกนะครับ เปลี่ยน ตัวนี้ก็เป็นตัว ชนิดที่บางที่สุดนะครับ ใส่กลับเข้าไปหลอกเท่านี้เอง แมกกาซีนที่ให้มากับปืนนะครับ ก็จะเป็นแมกกาซีนที่บรรจุ 15 นัดนะครับ พอดีกับความยาวส้นปืนพอดี อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ M&P 2.0 ให้มาก็คือตัวต่อแม็กตัวนี้นะครับ ให้มา 2 อัน สำหรับอาจจะเป็นคนที่มี ปืน M&P Full Size อยู่ หรือว่าอยากจะใช้แมกกาซีนที่บรรจุกระสุนมากขึ้นนะครับ อย่างอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแมกกาซีน M&P ที่บรรจุ ขนาด 9 มม ได้ 17 นัดนะครับ เราก็ใส่ ตัวรองแม็กเข้าไปนะครับ จากนั้น ใส่เข้าไปเราก็จะได้ grip ที่ยาวขึ้นแมกกาซีนที่บรรจุกระสุนมากขึ้น เจ้าตัวรองแม็กนี่มากับปืนเลยครับ M&P 2.0 นะครับ เป็นปืนที่ใช้ระบบที่เรียกว่า Striker Fire ก็คือเป็นเข็มแทงชนวนที่อยู่ด้านในนะครับ ซึ่งจะขึ้นไม่สุดในตอนที่เราขึ้นลำปืน เพราะฉะนั้นจะให้ความปลอดภัย มากแล้วนะครับ ในการที่เราจะขึ้นลำแล้วก็พกปืนได้อย่างมั่นใจ แต่ถ้าเกิดใครต้องการที่จะมี safety เพิ่มเติมนะครับ ความปลอดภัยอีกระดับหนึ่งก็สามารถจะเลือกได้ครับ ตอนที่สั่งซื้อปืนเนี่ยก็สามารถจะซื้อปืนที่มี safe ได้ด้วยนะครับ ก็จะมีระบบ safe ซ้ายขวา นะครับ Smith M&P ทั้งตระกูลเนี่ยนะครับเป็นปืนที่ไว้ใจได้มากๆ นอกจากกลไกที่ พิสูจน์กันมาจากการใช้งานทั่วโลกเป็นเวลาหลายปีแล้วเนี่ย ชิ้นส่วนต่างๆก็ผลิตด้วยความทนทานแข็งแรงทนทานมากๆนะครับ สไลด์ทั้งหมดเนี่ยทำจากสเตนเลสขึ้นรูปนะครับแล้วก็เคลือบผิวที่เรียกว่า Armornite ไม่ต้องกลัวมันจะสึกหรอจะกร่อนจากการใช้งานหนักหรือว่าจะเป็นสนิมยากมาก ลำกล้องนะครับทำจากสเตนเลสเช่นเดียวกันเป็นสเตนเลสเบอร์ 416 นะครับซึ่งแข็งแรงมากๆนะครับ ตัวนี้ แทบจะไม่เคยมีประวัติลำกล้องแตกร้าวระเบิดอะไรเลยแข็งแรงมากๆครับ ที่ด้านบนนะครับที่ท้ายลำกล้องเนี่ยมีรูอยู่ทำให้เรามองเห็นได้ว่า มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงหรือเปล่าซึ่งเป็นข้อ ความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งของการใช้ปืน ใน M&P M2.0 เนี่ยนะครับ มีศูนย์หลายชนิดให้เลือกได้ครับตอนที่เราซื้อปืนไม่ต้องมาเปลี่ยนทีหลัง อย่างกระบอกทางขวามือเนี่ยเป็นศูนย์เหล็กนะครับเป็นศูนย์ธรรมดา ส่วนอันนี้นะครับ กระบอกทางซ้ายเนี่ยเป็นศูนย์ night sight มาจากโรงงาน นะครับ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีศูนย์ที่เรียกว่าศูนย์ hi-vis ให้เลือกด้วยเลือกได้เลยครับไม่ต้องมาเปลี่ยนเสียงกันทีหลัง ก็กลุ่มกระสุนที่ยิง 5 นัดจากเจ้า M&P M2.0 Compact ขนาด 9 มิลลิเมตรเนี่ย ก็ออกมาประมาณ 2 นิ้วนะครับที่ระยะ 15 เมตร ซึ่งก็ถ้าเราย้ายกลุ่มขึ้นไปนิดนึงก็น่าจะประมาณวง 10 ใช้ได้เลยครับสำหรับปืนป้องกันตัว ปืนในตระกูล Smith & Wesson M&P เนี่ยนะครับเป็นปืนที่ไว้ใจได้มากๆไม่ว่าจะเป็นการออกแบบคุณภาพการผลิตวัสดุที่ใช้ แล้วก็พิสูจน์มากับการใช้งานมาหลายปีมาก กระบอกนี้นะครับเป็น เวอร์ชันใหม่ก็คือ M&P M2.0 เป็นปืนที่พัฒนาดีขึ้นไปอีก ตัวนี้เป็น M&P Compact 2.0 ลงตัวมากนะครับสำหรับคนที่จะ ต้องการปืนกระบอกเดียวที่ใช้เฝ้าบ้านป้องกันตัวในยามปกติ แล้วก็อาจจะเป็นปืนที่เล็กพอที่จะพกซ่อน ในเวลาที่เราจำเป็นจะต้องมีอาวุธปืนติดตัวเดินทางไปด้วย น่าใช้มากครับ M&P 2.0 Compact ลงตัวครับ